สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ วันวันจันทร์ค่ะ และนี่คือ THINK_FX นะคะคู่ที่เราจะเทรดวันแรกวันจันทร์วันนี้นะคะ ก็คือ Australian ยู เอส Dollar นะคะ สาเหตุที่เทรดวันนี้นะคะ เพราะว่า price เนี่ยได้ break to um, this resistance นะคะ ซึ่งเป็นเป็นแนวต้านที่สำคัญมากสำหรับ Australian Dollar นะคะ จะให้ดูนะคะนะคะ สามารถ break to และแนวต้านนี้ได้นะคะ ซึ่ง price เนี่ยทำ new high อย่างต่อเนื่องนะคะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ก็คือ break จุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แนวต้าน สี่ ครั้งนะคะ ก็ break ขึ้นมาได้นะคะเอ่อราคาเนี่ยไปเยอะมากๆแล้วประมาณ เจ็ดสิบแปด pip นะคะ เราจะต้องรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมานะคะ so ตั้งออเดอร์ไว้ที่ศูนย์จุดหกเจ็ดหนึ่งเก้าห้า นะคะ หวังว่าราคานะคะจะย่อลงมานะคะ สามสิบสอง pip ค่ะ สวยงามนะคะ ส่วนแนวต้านตรงนี้โซว่าไม่น่าจะย่อลงถึงตรงนี้ในวันนี้นะคะ คาดว่าคาดว่า price นะคะจะย่อลงมา ถึงตรงนี้ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำแต่ก็เราต้องเราต้องรอดูนะคะ ไปถึงตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้นะคะ ภายในวันนี้นะคะ ซึ่งถ้าจบตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านอีกเป็นเป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ คาดว่า price ก็น่าจะ stuck อยู่ตรงช่วงตรงนี้ ก่อนที่จะทำ new high นะคะ เข้าออเดอร์ไว้ ส่วนแนวต้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย โซว่ามันน่าจะ มันน่าจะหมดวันนี้ไปก่อน แล้วก็ลงย่อตรงนี้เราสามารถเข้า buy ได้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอตรงนี้ break ขึ้นมาแล้วก็จะเป็น support ให้เราให้กับเทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยมองหาจุดเข้าได้ตรงนี้นะคะ ยังไงมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ